สวัสดีครับและยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในแง่มุมที่น่าสนใจ และมีความหมายที่สุดของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นั่นคือช่องว่างระหว่างอายุ ในโลกแห่งความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณมีพลวัตเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นที่จะดึงดูดและเปลี่ยนแปลงได้เท่ากับ Twin Flame ความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับความรักเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวกับการเติบโตจุดมุ่งหมายและการเรียกร้องที่สูงกว่า เชื่อกันว่า Twin Flames คือจิตวิญญาณที่แยกออกเป็นสองส่วนถูกสร้างขึ้นจากแหล่งกำเนิดศักดิ์สิทธิ์เดียวกันถูกกำหนดให้กลับมาพบกันอีกครั้งและบรรลุพันธกิจร่วมกันที่ก้าวข้ามขอบเขตของโลกกายภาพนี้ แต่มีบางสิ่งที่โดดเด่น และทำให้ผู้คนประหลาดใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์เหล่านี้นั่นคือ ช่องว่างระหว่างอายุรับชมจนจบวิดีโอ เพื่อทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ทำไมฝาแฝดเปลวไฟจึงมักมีอายุต่างกันมากจุดประสงค์คืออะไร หากคุณกำลังสำรวจหรือสัมผัสกับความสัมพันธ์ของฝาแฝดเปลวไฟ คำถามเหล่านี้ อาจให้ความรู้สึกส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง คำตอบอยู่ที่การทำความเข้าใจธรรมชาติอันลึกซึ้งทางจิตวิญญาณอารมณ์ และอภิปรัชญาของฝาแฝดเปลวไฟ ช่องว่างระหว่างอายุนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นการประสานกันอันศักดิ์สิทธิ์ออกแบบมา เพื่อช่วยให้ฝาแฝดเปลวไฟทั้งสองเติบโตพัฒนาและเตรียมพร้อมสำหรับการรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มาไขปริศนานี้และค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งเบื้องหลังช่องว่างระหว่างอายุในความสัมพันธ์ของฝาแฝดเปลวไฟกันเถอะ หัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ของ twin flame ทุกความสัมพันธ์คือแรงผลักดันการเติบโตทั้งในระดับบุคคลและร่วมกัน twin flame ไม่ได้เป็นแค่คู่รักแต่พวกเขาคือตัวเร่งปฏิกิริยาวิวัฒนาการของกันและกัน สายสัมพันธ์ของพวกเขาผลักดันให้พวกเขาเผชิญหน้ากับเงามืดของตัวเองเยียวยาบาดแผลเก่า และขยายขอบเขตจิตสำนึกในแบบที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ช่องว่างระหว่างวัยยิ่งทำให้กระบวนการนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น twin flame ที่อายุมากกว่ามักจะนำพาประสบการณ์ชีวิตอันล้ำค่าปัญญาที่สั่งสมมาอย่างยากลำบาก และความเข้าใจทางจิตวิญญาณมาด้วย พวกเขาได้ผ่านช่วงเวลาต่างๆในชีวิตเผชิญกับความท้าทายและมักจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของตนเองอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถชี้นำและสนับสนุน twin flame รุ่นเยาว์ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนในการเดินทางของพวกเขาไปได้ ในทางกลับกันฝาแฝดเปลวไฟที่อายุน้อยกว่าจะมาพร้อมกับความรู้สึกมหัศจรรย์พลังงานและความเป็นธรรมชาติ ซึ่งสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ฝาแฝดที่อายุมากกว่าค้นพบส่วนต่างๆของตัวเองที่พวกเขาอาจลืมไปแล้ว พลวัตนี้ไม่ได้เกี่ยวกับฝาแฝดเปลวไฟคนหนึ่งที่ก้าวหน้ากว่าอีกคนแต่เป็นเรื่องของความสมดุล เมื่อรวมกันแล้วทั้งคู่จะสร้างพลังประสานกันซึ่งจุดแข็งและความแตกต่างของพวกเขาจะเสริมซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบช่วยให้ทั้งคู่เติบโตอย่างไม่ธรรมดา นี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจ การเติบโตทางจิตวิญญาณไม่ได้ดำเนินไปตามเส้นเวลา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่คุณมีชีวิตอยู่แต่มันขึ้นอยู่กับบทเรียนที่จิตวิญญาณของคุณเลือกที่จะเรียนรู้ ช่องว่างระหว่างวัยเป็นเครื่องเตือนใจว่าการเดินทางของฝาแฝดเปลวไฟนั้นเกี่ยวกับจิตวิญญาณไม่ใช่อัตตา มันกระตุ้นให้เราก้าวข้ามการตัดสินเพียงผิวเผิน และตระหนักถึงจุดมุ่งหมายที่ลึกซึ้งกว่าของการเชื่อมต่อ เมื่อฝาแฝดเปลวไฟยอมรับช่องว่างระหว่างวัยด้วยความเปิดกว้างและความอ่อนน้อมถ่อมตนพวกเขาจะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของมัน ฝาแฝดที่มีอายุมากกว่าสามารถให้คำปรึกษาและชี้นำได้โดยไม่ต้องควบคุมหรือบังคับ ฝาแฝดเปลวไฟที่อายุน้อยกว่าสามารถนำเสนอแนวคิดและพลังใหม่ๆได้โดยไม่ละทิ้งภูมิปัญญาจากประสบการณ์ ความเคารพซึ่งกันและกันนี้ช่วยให้ความสัมพันธ์เติบโตอกงามสร้างความสัมพันธ์ที่เปี่ยมไปด้วยพลังและเปี่ยมไปด้วยคุณค่า ความสัมพันธ์ของคู่แฝดเปลวไฟล้วนเกี่ยวกับความสมดุลโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสมดุลของพลังงานเพศชายและเพศหญิง พลังงานเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงเพศสภาพ หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์และพลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เข้าใจตรงกันว่าพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์สามารถเป็นพลังงานใดก็ได้ในผู้หญิงหรือผู้ชายและพลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นเดียวกัน พลังงานเหล่านี้มีอยู่ในคู่แฝดเปลวไฟทั้งสองเพียงแต่ในสัดส่วนที่ต่างกัน เรามักจะเชื่อมโยงพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์กับผู้วิ่งหนีหรือผู้จากไปและพลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์กับผู้ไล่ตาม แต่จริงๆแล้วพลังงานเหล่านี้ แสดงถึงคุณสมบัติที่เราทุกคนมีอยู่ในตัวเรา พลังงานเพศชายประกอบด้วยความแข็งแกร่งตันกะและความกล้าแสดงออก พลังงานเพศหญิงสะท้อนถึงสัญชาตญาณการเลี้ยงดูและการยอมรับ บ่อยครั้งที่คู่แฝดเปลวไฟที่มีอายุมากกว่าจะเอนเอียงไปทางพลังงานเพศชายมากกว่า ซึ่งให้การปกป้องโครงสร้างและเหตุผล ในขณะเดียวกันฝาแฝดเปลวไฟที่อายุน้อยกว่าอาจเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความเป็นผู้หญิง ซึ่งนำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ความลึกซึ้งทางอารมณ์และความเปิดกว้าง ช่องว่างระหว่างอายุก่อให้เกิดขั้วตรงข้ามตามธรรมชาติที่ช่วยให้เปลวไฟแฝดทั้งสองผสาน และสร้างสมดุลพลังงานเหล่านี้ภายในตนเอง ยกตัวอย่างเช่นเปลวไฟแฝดที่อายุน้อยกว่าอาจช่วยให้เปลวไฟแฝดที่อายุมากกว่ายอมรับความเปราะบางและการแสดงออกทางอารมณ์ ในขณะที่เปลวไฟแฝดที่อายุมากกว่าสามารถกระตุ้นให้เปลวไฟแฝดที่อายุน้อยกว่าพัฒนาความมั่นใจและความเด็ดขาด ความสมดุลนี้เป็นสิ่งจำเป็นไม่ใช่แค่สำหรับความสัมพันธ์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเติบโตส่วนบุคคลของเปลวไฟแฝดแต่ละคนด้วย นี่คือการเต้นรำของพลังงานอันงดงามที่นำไปสู่ความสามัคคีที่มากขึ้นทั้งในระดับบุคคลและร่วมกัน ช่องว่างระหว่างอายุยังสามารถสะท้อนกรรมในอดีตชาติระหว่างเปลวไฟแฝดได้อีกด้วย ดวงวิญญาณเหล่านี้มักผ่านชีวิตมาหลายภพชาติ บางครั้งต้องเผชิญกับความท้าทายหรือความไม่สมดุลที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งส่งผลต่อการกลับมาเกิดใหม่นี้ ในหลายกรณีช่องว่างระหว่างอายุแสดงถึงการสลับบทบาทจากภพชาติก่อน เปลวไฟแฝดที่แก่กว่าในภพชาตินี้อาจเคยเป็นเปลวไฟแฝดที่อ่อนกว่ามาก่อน และในทางกลับกัน การเปลี่ยนแปลงนี้เปิดโอกาสให้เปลวไฟแฝดทั้งสองได้สัมผัสชีวิตจากมุมมองที่แตกต่าง ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และทำลายวัฏจักรกรรมเก่าๆ ยกตัวอย่างเช่นปัญญาของเปลวไฟแฝดที่แก่กว่าอาจเกิดจากการเติบโตทางจิตวิญญาณในช่วงชีวิต ในขณะที่มุมมองใหม่ของเปลวไฟแฝดที่อ่อนกว่าจะช่วยปลดปล่อยรูปแบบที่จำกัดซึ่งไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป การทำงานร่วมกันไม่เพียงแต่เยียวยาตนเองเท่านั้น แต่ยังเยียวยาสายใยแห่งพลังงานที่ผูกพันพวกเขาไว้ตลอดหลายภพชาติอีกด้วย การฝึกฝนต่างๆ เช่นการทำสมาธิการบำบัดด้วยพลังงานหรือแม้แต่การย้อนอดีตชาติสามารถช่วยให้ฝาแฝดเปลวเพลิงค้นพบและปลดปล่อยรูปแบบกรรมเหล่านี้ได้ นี่คือการเดินทางแห่งการเยียวยาซึ่งกันและกัน เป็นการเสริมสร้างความผูกพันและเตรียมความพร้อมสำหรับการรวมกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น หนึ่งในบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดที่ฝาแฝดเปลวเพลิงได้เรียนรู้คือความสำคัญของจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจุติฝาแฝดเปลวเพลิงจะสร้างสัญญาทางวิญญาณ ข้อตกลงที่ระบุว่าพวกเขาจะพบกันเมื่อใดและอย่างไรเพื่อบรรลุพันธกิจร่วมกัน ช่องว่างระหว่างอายุมักเป็นส่วนหนึ่งของจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ มันช่วยให้ฝาแฝดทั้งสองมีเวลาและพื้นที่ในการเติบโต เป็นรายบุคคลก่อนที่จะมาพบกัน ตัวอย่างเช่นฝาแฝดเปลวเพลิงที่อายุมากกว่าอาจจำเป็นต้องเรียนรู้บทเรียนชีวิตบางอย่างในขณะที่ฝาแฝดเปลวเพลิงที่อายุน้อยกว่าอาจจำเป็นต้องตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จังหวะเวลานี้ไม่ใช่แบบสุ่ม มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ฝาแฝดเปลวเพลิงทั้งสองสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนและท้าทายซึ่งกันและกันในแบบที่พวกเขาควรจะเป็น ช่องว่างระหว่างวัยเป็นความท้าทายที่คู่แฝดเปลวไฟต้องยืนหยัดในความจริงของตนเองยอมรับความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันแม้จะมีความคิดเห็นจากภายนอก นี่คือโอกาสที่จะก้าวข้ามการตัดสินและใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเอง เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้นเป็นอย่างไร การยึดมั่นในคุณค่าของตนเองและโอบล้อมตัวเองด้วยชุมชนที่คอยสนับสนุนจะทำให้คู่แฝดเปลวไฟสามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างสง่างามและยืดหยุ่น ความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นแสงแห่งความหวัง สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นโอบรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด ท้ายที่สุดแล้วเหล่าเปลวไฟคู่ Twin Flames ได้มารวมตัวกันเพื่อจุดมุ่งหมายที่มากกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัว พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อรับใช้ส่วนรวม เพื่อนำแสงสว่างการเยียวยาและการเปลี่ยนแปลงมาสู่ผู้อื่นเช่นกัน การไว้วางใจในกระบวนการนี้ต้องอาศัยความอดทนและศรัทธา แต่มันเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางของคู่แฝดเปลวไฟ ยอมรับเถอะ ความสัมพันธ์ที่มีช่องว่างระหว่างวัยมักเผชิญกับคำวิจารณ์และความเข้าใจผิด สังคมชอบที่จะกำหนดกฎเกณฑ์และความคาดหวัง แต่คู่แฝดเปลวไฟอยู่ที่นี่เพื่อหลีกหนีจากข้อจำกัดเหล่านั้น ช่องว่างระหว่างวัยมีบทบาทสำคัญในภารกิจนี้ ฝาแฝดเปลวไฟที่อายุมากกว่าอาจนำพาประสบการณ์และปัญญามาให้ ฝาแฝดเปลวไฟที่อายุน้อยกว่ามอบนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เมื่อรวมกันแล้วพวกเขากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครทำได้เพียงลำพัง ไม่ว่าจะผ่านการเยียวยาการสอนศิลปะ หรือกิจกรรมต่างๆฝาแฝดเปลวไฟจะถ่ายทอดพลังของพวกเขาไปสู่โครงการที่ยกระดับและสร้างแรงบันดาลใจ ความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นแหล่งพลังทำให้พวกเขามีส่วนร่วมในสิ่งที่ดีกว่าด้วยความสามัคคีและเป้าหมาย ช่องว่างระหว่างอายุในความสัมพันธ์ของคู่แฝดเปลวไฟไม่ใช่อุปสรรคที่ต้องเอาชนะ แต่มันคือของขวัญจากสวรรค์ มันคือเครื่องมือสำหรับการเติบโต เป็นเครื่องเตือนใจถึงการเดินทางของจิตวิญญาณ และเป็นการสะท้อนถึงจุดมุ่งหมายอันสูงส่งที่คู่แฝดเปลวไฟกำลังมาเติมเต็ม ด้วยการยอมรับแง่มุมนี้ของการเชื่อมโยงด้วยความรักและความเข้าใจคู่แฝดเปลวไฟสามารถเดินทางผ่านชีวิตด้วยความสง่างามความเมตตาและความชัดเจน พวกเขาสามารถยกย่องบทเรียนอันล้ำค่าที่แต่ละคนนำมาให้กันและกันได้ และร่วมมือกันสร้างความสัมพันธ์ที่ก้าวข้ามกาลเวลาสถานที่และบรรทัดฐานทางสังคม จงจำไว้ว่าจิตวิญญาณที่งดงาม สายสัมพันธ์ฝาแฝดของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในกระบวนการ เชื่อมั่นในจังหวะเวลา และเชื่อมั่นในความรักที่นำพาคุณมาพบกัน คุณกำลังอยู่บนเส้นทางแห่งสวรรค์ และทุกย่างก้าวกำลังนำพาคุณเข้าใกล้การรวมกันเป็นหนึ่ง และจุดมุ่งหมายที่คุณกำหนดไว้ให้บรรลุ ขอบคุณที่มารวมกับฉันในวันนี้ เช่นเคยโปรดเชื่อมต่อกับแสงสว่างของคุณ และขอให้การเดินทางของคุณงดงามดุจดังจิตวิญญาณของคุณ